วันนี้เรามี ห้า วิธีง่ายๆ เช็คสภาพยางก่อนเข้าหน้าฝนกันครับ วิธีที่ หนึ่ง ตรวจเช็คอายุการใช้งานของยางรถยนต์ โดยปกติแล้วยางรถยนต์นั้นจะมีอายุการใช้งานประมาณ สี่หมื่น กิโลเมตร หรือประมาณ สาม ปี หากเกินระยะเวลานี้ควรเริ่มพิจารณาเปลี่ยนยางรถยนต์ใหม่เพื่อความปลอดภัยครับ สอง ตรวจเช็คดอกยาง หากความสูงของดอกยางนั้นต่ำกว่า สาม มิลลิเมตร นั่นหมายความว่าดอกยางรถยนต์ของคุณเหลือน้อยแล้วครับ ข้อ สาม มีรอยแตกลายงาหรือเปล่า หากพบรอยแตกลายงาบนยางรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นที่แก้มยางหรือหน้ายาง ก็ถือว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นได้ครับ ข้อ สี่ มีรอยบวมหรือฉีกขาดไหม ยางนั้นไม่ควรมีรอยบวมหรือรอยฉีกขาด หากพบรอยเหล่านี้บนยางของคุณ ควรรีบเปลี่ยนยางทันที เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ และข้อสุดท้ายข้อที่ ห้า เติมลมให้เหมาะสมกับการใช้งาน การเติมลมยางให้เหมาะสมกับการใช้งาน ช่วยยืดอายุการใช้งานได้ และช่วยให้ยางทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากที่สุด และนี่คือ ห้า วิธีง่ายๆ ตรวจเช็คสภาพยางก่อนเข้าหน้าฝน หากคุณลูกค้ามีข้อสงสัย สามารถสอบถามเข้ามาทาง United Tire ได้เลยครับ สวัสดีครับ